น่ะอันนี้กับข้าวเราเริ่มเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยฝีมือป้า นี่ แกงเขียวหวานนะคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้น้ำพริกค่ะ เห็นดูดิคะ นี่น้ำพริกนะคะ อันนี้น้ำพริกค่ะ อันนี้ทำอะไรต่อคะ อันนี้ทอดปลาค่ะ อันนี้พี่สาวป้านะคะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
ออนไลน์เหรอคะ
ค่ะ
วันนี้มาทำบุญค่ะมาทำบุญนะ
ค่ะ อันนี้ญาติทางนี้นะคะญาติทางราชบุรีนะคะ เนี่ย อันนี้วันรวมญาติค่ะเขาก็มากันนะคะ อันนี้เป็นญาติทางราชบุรีค่ะ <laughs> หลบ มีหลบด้วย แมสไม่ต้องใส่แล้ว มองไม่เห็นความสวยเลยเจ๊
อืมจะอะไรกันนักกันหนา
อะไรเนี่ยคุณนาย อันนี้ฝีมือคนทอดปลาค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็จะเป่าค่ะ เห็นไหมคะนะคะ เนี่ย บริการขับรถส่งหม่าม้ากับ ป๊าป๊าค่ะ อันนี้แผนกล้างจานค่ะหันหน้ามาหน่อยนะคะจ๊ะปูแลปราบปลื้มค่ะวันนี้ ปูแลสดชื่นขึ้นเยอะเลยค่ะ พบญาติอันนี้น้องแม่เบี้ยว เป็นน้องหรือเป็นพี่
เป็นน้องค่ะ
เป็นน้องนะคะ เหลือคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อเหลือพี่ยุทธอีกคนเนาะ
ยุทธอีกคนยุทธเขาก็บอกแล้วบอกให้มางานนี้เขาไม่รู้ว่ามีใครบอกเขาเพิ่งรู้มาตอนเช้านี่เอง
นายุทธ โอ้ อ๋อจ้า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  อันนี้นี่ อันนี้ต้มจืดนะคะ อันนี้พ่อครัวค่ะพ่อครัวประจำ ตระกูลค่ะ ป๊าป๊าค่ะ อันนี้ก็พ่อครัวนะคะ เนี่ย อันนี้ ลูกชายคนรองเล็กค่ะ ฝีมือทั้งนั้นค่ะบ้านนี้ไม่ต้องทำอะไรทำอาหารอย่างเดียวค่ะ บรรดาภรรยาก็จบ อันนี้ก็ ทำเองนะคะ แกะเองทำเอง นะ ไหนดูที่หล่อไหมผัวใครวะ <laughs> อ่ะยังหล่ออยู่จ้า เอ้ยอันนี้แผนกทอดค่ะ ทอดไปเลย จัดเลย แต่ยังมีหอยจ้ออีกนะคะ แล้วก็มีปูจ๋าด้วยค่ะ อันนี้สายกรุงเทพค่ะ
สายกรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่สบายดีเนาะ
สบายดีเป็นไงสบายดี
หนูอะไรไปเรื่อยๆอ่ะบรรยากาศ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ปกติ
ปกติดีแล้วล่ะดีมากดีมาก
เหนื่อยได้แต่ห้ามท้อ
อ่าใช่ใช่เราไม่ต้องไปสนใจเรายืนหนึ่งยืนหนึ่ง
<laughs> ค่ะ แล้วพี่อุ๋ยอะ ค่ะ
โอเคไหม
พี่อุ๋ยอะ
นี่เพื่อนพี่
อ๋อสวัสดีค่ะ ยืนหนึ่งอะไรพี่
อืม
หางหนูมันไปหลายคนแล้วนะ
เป็นไรก็บอกแล้วเรายืนหนึ่งเราไม่ต้องสนใจ
ช่างมัน
เออไม่ต้องสนใจ
หัว ค่ะ